สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคน ครูพี่โล Physics Mefire ครับ วันนี้เรามาพบกับ playlist ใหม่นะครับของครูพี่โลก็คือ playlist ที่ชื่อว่า A-LEvel 68 and the Order of Physics <laughs> ชื่อคุ้นคุ้นไหมชื่อคุ้นคุ้นไหม and the Order of Physics ชื่อมันหนังเลยเนาะใครรู้ว่าชื่อมันหนังเรื่องอะไรเนี่ยคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะครับ จุดประสงค์ของการทำ playlist นี้ก็คือ ครูพี่โลอยากทำเป็นโจทย์เสริมครับ เพราะว่า เด็กๆที่เขาเรียนออนไลน์กับครูพี่โลเนี่ย คือเขาก็น่าจะใกล้จบเนื้อหากันละแล้วเขาก็บางคนก็ลงเรียนตะลุยโจทย์กันละ แล้วบางทีถ้าสมมติเขาเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างหมดอ่ะ เขาอาจจะอยากทำโจทย์เพิ่มเพื่อเสริมความมั่นใจครูพี่โลก็เลยทำ and the Order of Physics เนี่ยนะครับเพื่อช่วยเสริมโจทย์ครับเสริมโจทย์ให้เขาแบบ มีโจทย์ทำเพิ่มขึ้นเยอะๆนะครับ ยิ่งเขาทำโจทย์เยอะๆเนี่ยเขาก็จะยิ่งมีความมั่นใจในการสอบนะครับ แต่ว่า ถามว่าใน and the Order of Physics เนี่ย โจทย์มันจะเยอะไหม บอกเลยไม่เยอะ นะครับ มีนิดๆหน่อยๆ ไม่ถ้าดูอย่างแค่นี้แค่ playlist นี้อันเดียวนะไม่น่าพอนะครับ ต้องไปหาโจทย์ ทำเพิ่มเติมจากที่อื่นนะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถลงคอร์สตะลุยโจทย์ฟิสิกส์ NTCAS 68 กับครูพิโลได้นะครับ โอ้คุ้มค่านะคอร์สเนี่ย มีโจทย์ทั้งหมด 680 ข้อครับ 680 ข้อนี้เท่ากับข้อสอบประมาณ 23 ชุด โอ้ในราคาที่คุ้มค่ามากเด็กๆ ปกติ 1,000 บาทนะครับ ถ้าเด็กๆสมัครตอนนี้ลดเหลือ 599 บาท โอ้โห มีข้อสอบอะไรบ้างเนี่ยเด็กๆดูในรูปได้เลยนะครับ ข้อสอบเยอะมาก 680 ข้อบางคนบอกว่า โอ้ย มันจะไปทันได้ไงล่ะ ข้อสอบเยอะแยะเนี่ยทำไม่ทันหรอก เด็กๆครับ ในราคานี้นะ ถ้าเด็กๆลงเรียนนะ เด็กๆทำแค่ครึ่งเดียวอะ340 ข้ออะแต่ก่อนที่เด็กจะทำอะ เด็กๆจะทำโจทย์ในแต่ละบทอะ มันจะมีรีวิวครับ ครูพี่โลก็จะรีวิวเนื้อหาให้ประมาณบทละครึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าลงคอร์สนี้ด้วยเนี่ยเด็กๆก็จะได้รีวิวเนื้อหา แล้วก็ได้ทำโจทย์ด้วย ถึงทำไม่หมดเราก็ได้เนื้อหาด้วยไง340 ข้อ 400 ข้อนี่ก็ถือว่าเยอะนะทำแค่ครึ่งเดียวอะ เห็นไหมครับ คุ้มค่าครับ ไม่เสียดายเงินแน่นอนถ้าลงคอร์สนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็สแกนนะครับ สแกน QR code ดูรายละเอียด สมัครเข้ามาได้เลย ใครที่สมัครแล้วก็ฝากโปรโมทด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้า แล้วก็ ใน and the Order of Physics เนี่ยนะครับ ก็จะมีโจทย์ให้นะครับ คือจะมาเจอครั้งละข้อ ข้อเดียว <laughs> มาเจอครั้งละข้อเดียวแต่ว่านี่จะลงเอกสารให้นะเอกสารจะลงลิงก์ให้ดาวน์โหลดใต้คลิปนะเอกสารชุดแรกที่เอามาให้เนี่ยมี5ข้อแล้วนะ <laughs> มี5ข้อแล้วนะแต่ว่าเวลาจะลงคลิปครับจะลงให้ทีละครั้งละข้อกันละกัน นะครับเพราะว่าเคยลองแบบลงแบบครั้งละแบบ5ข้อแล้วไม่ไหวครับมันต้องใช้สมาธิมันใช้พลังงานมากเลยอะ คือเด็กๆก็เห็นใช่ไหมว่าคนที่เขาทำยูทูบเบอร์นี่หลายๆคนเขาเลิกทำละเพราะว่าโอ้โหกว่าจะได้คลิปมาคลิปหนึ่งเลยนะ มันใช้พลังงานใช้แรงงานแรงกายแรงใจเยอะนะ10 วินาทีที่เราเห็น ใน YouTube เนี่ยอาจจะเตรียมงานทำงานเป็นชั่วโมงเลยนะครับก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> มาเจอครั้งละ1ข้อดีกว่า แล้วมันก็จะได้ไม่ยาวด้วยไงเด็กๆก็จะได้ทยอยดูด้วยไงครับเนาะคนเรียนคนสอนก็ ไม่เหนื่อยมากคนเรียนก็ happy อะไรเงี้ยนะครับที่ไม่ต้องมานั่งดูยาวๆอัปโหลดก็ง่ายด้วยนะถ้าเราลงไฟล์สั้นๆเนี่ยอัปโหลดง่ายด้วยอ้าวเรามาเริ่มของเราดีกว่า กันดีกว่าครับเริ่มของเรากันดีกว่าก็ข้อแรกของ A-Level 68 The Order of Physics นะครับ สอนโดยครูพี่โล่ Physics Mefire ครับแนะนำตัวเองอีกทีหนึ่งนะข้อแรกครับข้อแรกเป็นเนื้อหาที่มาจากบทสุดท้ายซึ่งเด็กๆหลายหลายโรงเรียนเนี่ยเพิ่งเรียนจบไปเลยจบไป นะครับใช่ไหม <laughs> จบหรือยังจบแล้วดิ มีโรงเรียนไหนยังเรียนไม่จบอีกจบแล้วเนี่ยนะครับบทสุดท้ายก็คือบทเรื่องอะไรครับฟิสิกส์นิวเคลียร์ครับฟิสิกส์นิวเคลียร์ซึ่งอ่านโจทย์ปุ๊บเจอประโยคแรกเลยจากปฏิกิริยานิวเคลียร์เห็นไหมมีปฏิกิริยานิวเคลียร์ ใช่ไหมครับไอ้ฝั่งซ้ายนี่คือก่อนปฏิกิริยาใช่ไหมไอ้ฝั่งขวานี่คือหลังปฏิกิริยาใช่ไหม แล้วมันได้อะไรออกมาจากปฏิกิริยาครับมันได้พลังงานออกมา ก็คือตัว Q บางคนถามว่ารู้ได้ไง Q คือพลังงานเด็กๆอ่านโจทย์ต่อ Q คือพลังงานครับในหน่วยของ MEV MEV มาจากคำว่าอะไรครับเมกะอิเล็กตรอนโวลต์ใช่ไหม นะครับเมกะ ใช่ไหมอิเล็กตรอน โวลต์ เมกะนี่ก็คือ10กำลังอะไรอะ10กำลัง6ใช่ไหมล่ะ นะครับนี่คือตัว Q ก็คือพลังงานอ๋อพอเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ตัวเนี้ยปุ๊บ ก็จะได้พลังงานออกมาปั๊บ คำถามข้อนี้อยู่ตรงไหนคำถามข้อนี้อยู่ไหนเขาบอกว่าจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่เราเห็นเนี่ย มวลของคาร์บอน14ไหนคาร์บอน14คือตัวไหนอ๋อตัวนี้ มวลของคาร์บอน14เนี่ย มีค่าเท่าไรในหน่วยของ U มวลมีหน่วยเป็น U คือบท ตอนเด็กๆเรียนม.4 ม.5 หรือว่าตอนม.6 เทอม1เนี่ยมวลที่เราใช้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นมวลเป็นกิโลกรัมใช่ไหมแต่บทเนี้ยบทที่20เนี่ยมันจะมีมวลอยู่2หน่วยก็คือมวลในหน่วยกิโลกรัมอันนี้ก็มีเรียนแล้วก็มีเรียนมวลในหน่วยของ U ด้วยจำได้ไหมจำได้นะครับโอเคไหม ตอนนี้เราต้องการอะไรครับต้องการมวลของคาร์บอน14เนี่ยในหน่วยของ U ว่ามีค่าเท่าไหร่ข้อมูลมีอะไรให้บ้าง อ๋อมีมวล 1U ครับเทียบเท่ากับพลังงาน 931 MeV ให้มวลไนโตรเจนมา ให้มวลไฮโดรเจนมาให้มวลนิวตรอนมาโอเค ใช้สูตรอะไรดีครับ <laughs> ปัญหามันอยู่ตรงนี้ใช้สูตรอะไรดีหลายคนก็บอกว่าเอ้ามันเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์ ปฏิกิริยานิวเคลียร์แล้วมันเป็นเรื่องของพลังงานนิวเคลียร์อ๋อมันมีสูตรพลังงานนิวเคลียร์ไงเด็กๆใช่ไหมสูตรพลังงานนิวเคลียร์ก็คืออะไรครับพลังงานนิวเคลียร์ก็คือตัว Q Q คือพลังงานนิวเคลียร์ใช่ไหมเท่ากับอะไรเอ่ย มวลก่อน มวลก่อนนี่หมายถึงว่าก่อนปฏิกิริยาลบมวลหลัง ก็คือมวลหลังปฏิกิริยา คูณ 931 MeV นี่คือสูตรหาพลังงานนิวเคลียร์ บางคนบอกว่าเอ้า ตอนเรียนคอร์สออนไลน์กับครูพี่โลครูพี่โลสอน 931.5 ก็ไม่ผิดไง มันแล้วแต่โจทย์ครับก็คือถ้าโจทย์ให้ 931.5 เด็กๆก็ต้องใช้ตรงนี้เป็น 931.5 แต่ข้อนี้มันให้มาเป็นเท่าไหร่อ่ะ 932 เด็กๆก็ต้องใช้ 932 ไงครับคือต้องใช้ค่าตามที่โจทย์กำหนดให้อันนี้พูดผิดเมื่อกี้พูด 932 ใช่ไหมถ้าโจทย์ให้ 931ให้ 931 แล้วก็ใช้ 931 ถ้าโจทย์ให้ 932 ก็ใช้ 932 อะไรเงี้ยก็จะคูณตรงไอ้ตรงขวามือเนี่ยจะคูณด้วยเลขอะไรอ่ะ มันต้องแล้วแต่โจทย์โอเคไหมอย่างข้อสอบ สมัยก่อนอ่ะโอ้ใจดีข้อสอบสมัยก่อนบางข้อนะให้ตรงนี้เป็น900เลย ก็มันก็จะคูณเลขโอ้900นี่ก็คูณง่ายเนาะโอเคไหมครับแต่นี่ก็เลขที่เขาให้มาก็กลางๆก็931ก็ไม่ได้คิดเลขยากมาก โอเคคราวนี้นี่คือสูตรอะไรครับสูตรหาพลังงานนิวเคลียร์ นะครับสูตรหาพลังงานนิวเคลียร์ คราวนี้เราก็มาหาทีละตัวก่อน เราก็มาหามวลก่อน มวลก่อนนี่หมายถึงมวลก่อนปฏิกิริยา ก็คือฝั่งซ้ายไงครับเนี่ยตัวนี้คือมวลก่อน มวลก่อน เนี่ยมวลก่อนปฏิกิริยาก็คือมวลของไนโตรเจน มวลของไนโตรเจน บวกด้วยมวลของนิวตรอน ซึ่งเท่าไหร่อะมวลไนโตรเจนเท่าไหร่ มวลไนโตรเจน14นะเท่าไหร่ นะครับ 14.003074 บวกด้วยมวลนิวตรอนครับมวลนิวตรอนเท่าไหร่ 1.008665 นะครับทุกตัวมีหน่วยเป็น U เนาะเด็กๆก็เอามาบวกกัน เอามาบวกกัน บางคนว่าเลขมันอย่างนี้จริงๆเหรอใช่เด็กๆเลขมันก็ออกงี้แหละ นะครับเดี๋ยวต้องบวกทุกตัวนะห้ามปัดนะ ครับห้ามปัดนะ บวกกันอันนี้9อันนี้อะไรอะ7บวก6ได้13ทด1 6บวก1เป็น7 8บวก3เป็น11ทด1 0 4บวก1เป็น5อ๋อโอเค 15.011739 U ครับอันนี้ก็คือมวลอะไรนะมวลก่อนปฏิกิริยานี่ลบทิ้งนะ ได้ไหมเอ่ย คราวนี้ในสูตรมันมีอะไรด้วยมวลหลัง มวลหลังปฏิกิริยา ก็คือตรงนี้ไงเนี่ยมวลหลังเนี่ยคือตัวนี้ อ๋อมันเป็นมวลของคาร์บอนกับมวลของไฮโดรเจน นะครับมวลของคาร์บอนบวก มวลของไฮโดรเจน อันนี้คือมวลหลังใช่ไหม มวลคาร์บอนมวลคาร์บอนนี่ไม่รู้ ไม่รู้เนี่ยเพราะว่าโจทย์เขาถามไง นะครับมวลคาร์บอนไม่รู้มวลไฮโดรเจน H11 รู้นี่ไง1 จุดเท่าไหร่007825นะครับแล้วก็มวลก็จะมีหน่วยเป็น U เห็นไหมเราก็ได้มวลก่อนเราได้มวลอะไรละมวลหลังเรียบร้อยละนะครับโอเคไหมคราวนี้เราก็มาเข้าสูตรของเรา สูตรของเราคือสูตรนี้ ก๊อปมาเลย <laughs> ให้ในห้องสอบใช้ iPad ได้จะดีมากเลยนะครับใช้แท็บเล็ตได้นี่ก็จะดีโอเคอ่ะเราก็จะแทนค่าลงไปในสูตรแล้วนะครับ โอเค Q คือพลังงานก็ให้มาเป็น Q เลย ในโจทย์เขาให้มาเป็น Q เลยนะครับ Q คือพลังงาน เท่ากับมวลก่อน มวลก่อนคือตัวนี้ใช่ไหม อ่ะยกมาเลย ลบด้วยมวลหลัง มวลหลังคือตัวนี้ใช่ไหม นะครับ แต่เด็กเด็กระวังนิดหนึ่งนะ เด็กต้องลบด้วยมวลหลังนะเด็กต้องใส่วงเล็บเนี่ยทั้งก้อนเนี่ยทั้งก้อนนี่ต้องใส่วงเล็บทั้งก้อนนี่คือมวลหลัง ระวังนิดนึง นะครับคูณ931เห็นไหม แล้วเด็กๆก็931มันคูณอยู่ใช่ไหมมันคูณอยู่ใช่ไหมเด็กๆก็ย้ายไปฝั่งซ้ายมันก็จะย้ายไปหาร ย้ายไปหาร เนี่ยแล้วมันก็จะเริ่มเหมือนโจทย์แล้วเห็นไหม Q ส่วน931 Q ส่วน931เนี่ยแสดงว่าเรามาถูกทางละนะครับย้าย931ไปหารแล้วก็อันนี้ก็จะกลายเป็น 15.011739 ลบกระจายเข้าไปลบ MC แล้วก็ลบกระจายเข้าไปลบ 1.007825 ว้าว เลขน่ากลัวมากครับ โอเค เราก็ ไอ MC นี่คือเราอยากได้ MC ใช่ไหมอยากได้มวลคาร์บอนใช่ไหมซึ่งตอนนี้มันติดลบติดลบก็ย้ายไปฝั่งนี้ ก็จะกลายเป็นบวก ส่วนไอตัวเนี้ย ก็ย้ายมาฝั่งนี้ ก็จะกลายเป็นลบใช่ไหมไอ Q ส่วน931จะกลายเป็นลบ ทันไหมส่วนไอตัวนี้ก็อยู่เหมือนเดิมตัวนี้เราไม่ได้ยุ่ง ก็ดึงมาเลย ตัวนี้ก็ไม่ได้ยุ่ง ก็ดึงมาเลยนี่ก็จะเป็นแบบนี้งงไหม ก็ย้าย MC ไปฝั่งซ้ายย้าย Q ส่วน931ไปฝั่งขวา แล้วย้ายข้างก็ต้องมีการเปลี่ยนเครื่องหมายใช่ไหมครับคราวนี้ ลองดูช้อยดิ ว้าว ทุกคน มันเหมือนใครอะ มันเหมือน choice นี้ มันเหมือน2 choice นี้ เพราะว่าลบ931อยู่ทางขวาใช่ไหมแต่ว่าไอ345เนี่ยมัน9 Q ส่วน931มันอยู่ทางซ้ายเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ตัวนี้ไม่ใช่ชัวร์ ใช่ไหมตัวนี้ไม่ใช่ ตัดทิ้งเนี่ยดูความเหมือนดูความเหมือนเนี่ยมันเหมือน2 choice นี้ใช่ไหมครับไม่ข้อ1ก็ข้อ2แหละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลบเลขใช่ไหมต้องลบเลขข้างหน้านะครับเราอยากได้มวลคาร์บอนใช่ป่ะ มวลคาร์บอนเท่ากับ มาลบเลขตรงนี้นะ 15.011739 ลบกับ 1.007825 9ลบ5ได้4 3ลบ2ได้1เด็กๆหยุด หยุด <laughs> ไม่ต้องลบเลขแล้วเด็กๆมันเหลือ2 choice เด็กๆดู choice ดิมันลงท้ายด้วยอะไรครับ1 4อ่ะ มี choice เดียวเพราะฉะนั้นมันต้องตอบอะไร 14.003914 แล้วก็ลบใช่ไหมไอ้ตัวนี้ลบกันใช่ไหม ลบกันได้ตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็ Q ส่วน931นะครับถ้าเด็กๆมั่นใจเด็กๆก็ทำแบบเนี้ยก็คือลบแค่2ตัวท้ายพอแล้วแล้วก็ตอบเลยก็ตอบข้อ2แต่ถ้าใคร ไม่มั่นใจกลัวแบบเฮ้ยกลัวไม่ชัวร์อยากได้คะแนนอะเวลายังเหลืออะไรเงี้ยก็ค่อยๆลบไม่ต้องรีบเห็นไหมครับ เป็นไงบ้างโจทย์ของเราข้อแรกมาข้อแรกก็ตึงละ <laughs> เลขเยอะเลยนะเนี่ยนะครับอันนี้ โจทย์ประเภทเนี่ยเด็กๆควรไปห้องสอบควรทำเป็นแล้ว นะ เป็นไงบ้างนะครับก็อย่างที่บอกก็คือThe Order of Physics เนี่ยเราก็จะมาเจอกันครั้งละ1ข้อส่วนครั้งต่อไปจะมาเมื่อไหร่เนี่ยยังไม่รู้นะครับช่วงนี้งานเยอะนะครับไหนจะต้องติวคอร์สตะลุยโจทย์อีกไหนจะต้องทำนั่นทำนี่ทำนู่นโอ้มีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยเด็กๆก็อย่าลืมอ่านหนังสือนะครับเรื่องหนังสือก็ อ่านหนังสือเยอะๆพักผ่อน ด้วยแต่อย่าพักผ่อนมากเกินไป <laughs> บางคนแบบขอพักผ่อนแบบนอน12ชั่วโมงได้ไหมไม่ได้เอาพอเหมาะพอสมแล้วก็อย่างที่บอกคือเราจะมาเจอกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นฝากเด็กๆกดติดตามนะครับกดติดตาม ช่อง Physics Mefire ด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวถ้ามาเมื่อไหร่มันจะเด้งขึ้นเองแหละ <laughs> นะครับโอเคก็ หวัดดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับสวัสดีครับ